ก็หลังจากเมื่อวานนะครับที่เราเรียนรู้กันนะครับท่าพื้นฐานการดัน pushing นะครับ ของการฝึกอกนะครับ ก็มีทั้งหมดสามท่านะครับท่าหลักๆ basic ที่คุณจะต้องปลดล็อกให้ได้นะครับก็ถ้าคุณคือผมบอกเลยถ้าคุณนี่คือท่าพื้นฐานนะครับ ก็คือท่าหนึ่งนะครับผ่านไปแล้วก็ท่า dip นะครับ ท่าที่สองก็คือท่าวิดพื้นปกติท่าที่สามก็คือวิดพื้นคุกเข่านะครับ นี่คือท่าพื้นฐานนะครับที่คุณจะต้องผ่านบททดสอบไปได้ถ้าคุณอยากมีก็คือรูปร่างที่ดีอยากมีหน้าอกผายไหล่พึงครับ ก็เหมือนนักฟุตบอลนักกีฬานะครับก็คือนี่ท่าพื้นฐานนะครับอีกท่าหนึ่งของการฝึกหลังนะครับที่จำเป็นที่คุณจะต้องฝึกให้ได้หนึ่งท่าพูอัพนะครับ การดึงข้อนะครับนี่คุณจะต้องปลดล็อกให้ได้นะครับ ใครยังปลดล็อกไม่ได้คุณก็ต้องฝึกให้ได้นะครับ นี่คือนี่คือข้อดีของการมี guideline มีโค้ชนะครับคอยแนะนำนะครับ ส่วนท่าที่สองนะครับการฝึกหลังก็คือท่า chin up นะครับ นี่ครับดึงข้อหงายมือนะครับก็จะ ก็คือเหมือนกับดึงข้อก็คือปกติแหละแต่เปลี่ยนมาเป็นก็คือคว่ำหงายมือขึ้นนะครับดึงท่า chin up นะครับ คือ นี่ก็คือ เริ่มจะหมดแรงแล้วครับก็ฝึกกันนี่ให้ดูนะครับไม่ขึ้นคือไม่ขึ้นนะครับเซตท้ายๆนะครับให้ดูท่า chin up นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูสมมุติว่าเราฝึกท่าละห้าเซตพื้นฐานสมมติว่าดึงข้อห้าเซตอ่า ก็เราก็ดึง chin up ห้าเซตไม่ขึ้นก็คือไม่ขึ้นนะครับดึงเท่าที่ว่ามันสุดของเรานะครับ แล้วก็ปิดท้ายนะครับท่าก็คืออีกสองท่าสุดท้ายก็คือท่า Australian pull up นะครับมันก็คือท่าพื้นฐานของการ ดึงข้อนะครับนี่ครับมันก็คือจะเลียนแบบสถานการณ์ท่าดึงข้อนะครับ เนี่ยครับใครที่ยังดึงข้อไม่ขึ้นก็ฝึกท่านี้ไปก่อนนะครับ ขั้นตอนวิธีการฝึกเดี๋ยวผมค่อยฝึกกันในกลุ่มนะครับผมค่อยตัดคลิปมานะครับสำหรับใครที่ยังปลดล็อกไม่ได้นะครับ ส่วนท่าสุดท้ายก็คือท่า Australian chin up นะครับดึงข้อหงายมือนะครับนี่ครับ นี่คือท่าบังคับ ของการก็คือฝึกหลังดึงข้อนะครับการฝึก pull up นะครับการดึงที่คุณจะต้องปลดล็อกให้ได้นะครับ ดึงข้อ pull up กับ ก็คือดึงข้อ chin up นะครับ และปิดท้ายทุกครั้งนะครับผมจะให้ทุกคนนะครับ คนที่ไขมันเยอะ cardio โซนสองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งอะไรก็ได้นะครับที่ร่างกายก็คือเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะครับอยู่ในโซนที่สามารถพูดได้ออกมาเป็นคำๆได้เช่นผมกำลังเดินอยู่นะครับหรือผมกำลังวิ่งเหยาะๆแต่ผมสามารถคุยกับเพื่อนคนข้างๆรู้เรื่องนะครับแต่ถ้าเราหายใจแบบ <gasps> ก็คือไม่สามารถพูดเป็นคำได้นั่นก็คือไม่ใช่โซนสองแล้วก็ทำไมผมถึงให้ฝึกเชือกนะครับเพราะว่าเชือกนะครับ ก็คือ มันใช้พื้นที่น้อย แล้วก็อุปกรณ์ราคาถูกนะครับ มีตั้งแต่ร้านทุกอย่าง ยี่สิบ นะครับ ก็คือแพงสุดก็มีถึงอันเป็นพันนะครับ แล้วก็ก็คือใช้พื้นที่น้อยประหยัดเวลา และก็ที่สำคัญครับ burn แคลอรี่ดีมากๆนะครับ ก็งานวิจัยมันออกมานะครับ ก็คือการวิ่งนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ การกระโดดเชือกเขาเปรียบเทียบนะครับ สิบห้า นาทีเผาผลาญเท่ากับการวิ่งครึ่งชั่วโมงนะครับ ในโซนสองนะครับ ในความเข้มข้นที่เท่ากันนี่ก็คือประหยัดเวลาครึ่งต่อครึ่งนะครับ ข้อดีเดี๋ยวผมจะทำรายละเอียดนะครับ ทำรายละเอียดก็คือ ข้อดีของการ cardio โซนสองด้วยการกระโดดเชือกเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือท่าบังคับนะครับ ที่หลายคนจะต้องปลดล็อกให้ได้ในการดึงนะครับ ก็คือท่าดึงข้อ pull up กับ chin up นะครับ หลักๆสองท่านะครับ ซึ่งผมขอถามก่อนครับว่าในวันนี้นะครับ คุณออกกำลังกายมาทั้งชีวิตนะครับ คุณยังไม่รู้พื้นท่าพื้นฐานครับท่าไหนที่จะต้องปลดล็อกให้ได้นะครับ นี่ก็คือเหมือนคุณกำลังกำลังเสียเวลามาทั้งชีวิตนะครับ